คมสัน นันทจิตครับ สวัสดีครับ ก็ ทำตอนนี้เป็นจัดรายการวิทยุที่ Cat Radio ครับ ผมอ่านหนังสือของพี่โอมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แบบยังเรียนเริ่มฟังเพลงอะไรเงี้ย
อืม
สมัยก่อนมันก็จะมีหนังสือชื่อ ที่ชอบมากๆเลยก็มีตำนานเพลงบลูส์กับ
อ่า
บทเพลงของดอกไม้
อืม
แล้วมันอยู่ในวัยที่แบบกำลังเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็บทเพลงของดอกไม้เนี่ยเป็นเป็นเล่มที่ผมแบบ เขาเรียกอะไรมีอิทธิพลสูงมากเพราะพี่โอจะเขียนเรื่องพวกวงไซเคเดลิกในยุคแบบพวก
อืม
sixty seventy ครับแล้วว่า
อืม
เราก็ชอบเพลงยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมาะกับวัยนะครับ แล้วก็มันก็พูดถึงวงอย่าง Grateful Dead Jefferson Airplane The Doors อะไรพวกเนี้ย แล้วพอเราได้ได้อ่านแล้วก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็จำชื่อนามปากกานี้ไว้สิเหร่ครับ
อืม
จนกระทั่ง จนกระทั่งเวลาผ่านไปก็มาเจอพี่โออีกทีตอนนั้นก็เริ่มฟังเพลงแล้ว
อืม
แล้วก็มี ไปเจอกันตามร้านเครื่องเสียงไงครับ
อืม
ก็นั่งคุยกันแกก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ บางทีแกพูดอะไรไป เราก็เอ๊ะ ทำไมพี่คนนี้ ถึงรู้เยอะจังวะอะไรเงี้ยแล้วเลยถึงขึ้นมาได้อ๋อคือสิเหร่ไงอะไรเงี้ยผมก็จะตกใจทุกทีเวลาคุยกับพี่โอเพราะชอบลืมไปว่าแกคือสิเหร่เออก็คือได้รู้จักกันผ่านตัวหนังสือก่อนนะแล้วค่อยมาได้มาฟังเพลงแล้วถึงได้มาเจอกัน
พี่โอก็มีค่อนข้างมีอิทธิพลในการฟังดนตรีของคุณคมสันอยู่
ก็ถ้าเท่าที่เล่านี่ก็คือตั้งแต่วัยรุ่นใช่ไหมครับก็อ่ะฟังเพลงตามที่แกเขียนก่อน
อืมอืม
แล้วตอนหลังก็คือฟังเพลงตามเครื่องเสียงที่แกแนะนำอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น
อืมอืมอืม
เป็นอิทธิพลที่สูงมากในการเลือกฟังเพลงของผม ผมว่าพี่โอนี่แกใช้ชีวิตแบบ improvise นะ อ่ะอย่างวันเนี้ยที่มาเห็นนี่ก็ตกใจแบบว่า
อืม
ตอนแรกพี่โอบอกว่าเนี่ยจะมีงานเขียนภาพอันใหม่แล้วคมสันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็มาแบบว่าจำได้ว่าแกล่าสุดที่แกเห็นเขียนก็เป็นงาน portrait ใช่ไหมฮะเป็นงานลายเส้นพวกศิลปินแจ๊สต่างๆเราก็นึกว่าจะออกมาประมาณนั้น
อ่าฮะ
พอมาถึงพอมาเห็นโอ้โหนี่พี่โอเขียนนามเขียนงานนามธรรมแล้วก็แบบ แต่ละชิ้นมันก็แบบโอ้ คือเป็นปีใช่ไหมที่แกบอกว่าแกเขียนเป็นปีเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่า คือพี่โอไม่หยุดนิ่งอ่ะอืมหมายว่าพอทำไปตรงนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปถึงที่ตรงหนึ่งมันก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนใช้ชีวิต หรือว่าการทำงานมันเกิดขึ้นจากจากความชอบจากอะไรสักอย่างซึ่งมันแบบมันไม่อยู่นิ่งอ่ะ
อืม
มันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาอย่าง คราวก่อนเป็น portrait คราวนี้เป็นนามธรรมนี่ผมค่อนข้าง ตื่นเต้นนะฮะได้เห็นงานพี่โอที่เป็นแบบเซอร์เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าไม่คิดว่าจะเออมาเขียนเป็นงานนามธรรมอย่างนี้แล้วมันก็ดูน่าสนใจมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
อืม
แกมีความแบบ improvise ของแจ๊สมันคือการที่แบบอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะแล้วก็
อืม
ฟังแล้วก็คิดแล้วก็ออกมาอะไรเงี้ยไอ้นี่มันก็คือคล้ายๆงาน improvise เหมือนกันนะคือคือไม่ได้เปิดเพลงแล้วก็เขียนตามด้วยไง
อ่าคือไม่ได้ตรงตรงไปตรงมาอย่างนั้นอืม
ใช่มันคือแบบว่าฟังอันนี้ก่อนแล้วก็ อย่างสมมติว่า Love Supreme ผมไม่รู้ว่าพี่โอฟังไปกี่ร้อยรอบแล้วอะมันอยู่ในตัวแกแล้วครับ
อืม อืมอืม
แล้วเหมือนว่าแกพอแกเวลาแกมาอยู่ตรงหน้าผ้าใบแล้วแกเริ่มทำงานแล้วมันก็แบบ เหมือนแกก็คุยกับจอห์นโคเทนในความทรงจำของแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนมาเป็นรูปผมว่ามันก็เป็นวิธีการก็เรียกอะไรนะ
อืมอืม
communicate การสื่อสารกัน
อืมอืม
อีกวิธีหนึ่งอ่ะซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆเลยนะมันเจ๋งดีอืม
อืม
อืมสำหรับงานชุดเนี้ยแล้วผมว่าเนี่ยคือแจ๊สอะงานอันนี้มันก็คือ improvise อันหนึ่งนะมันก็คือแบบ ฟัง ฟังชอบชอบก่อนฟังชอบโอ้ประทับใจเก็บไว้ในใจแล้วก็พอถึงวันหนึ่งมันก็ปึ๊บออกมาเป็นรูปอะไรเงี้ยอืมมันก็เป็นการ
อืม
มันเป็นการแปลงานดนตรีให้ออกมาเป็นงานศิลปะที่น่าสนใจอะครับอืม
อืมเหมือนเป็นบทสนทนา
นี่พี่โอก็คุยใช่ไหม
อืม
อย่างรูปนี้ก็คือพี่โอก็คุยกับจอห์นโคเทน
อืม
quartet ทั้งสี่คนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันเป็นการคุยที่แกแบบฟังชอบแล้วก็เอามาเก็บไว้แล้วก็ย่อยออกมาแล้วก็ถึงแปลมันออกมาอะไรเงี้ยอืม เมื่อกี้ดูรูป Alone Together นะครับมีแค่สองชิ้นแล้วมันก็เล่นดึงทำดึงดำดึงทำเอออะไรเงี้ยพอมาดูอันนี้ผมได้ยินเสียง
อืม
มันเหมือนแบบ Alone Together แล้วมันเหงาเหงามัน ทึมซึมซึมแต่ว่ามันก็มีความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนึกออกฮะมันก็คือไอ้ไอ้แผ่นเนี้ยไอ้ไอ้รูปรูปเนี้ยผมดูแล้วผมได้ยินเสียงที่ผมฟัง
อืม
Alone Together มาอืมอืมอืมแล้วแผ่นนี้
คือดูแล้วก็ได้ยินเสียงไปด้วย
แล้วอันเนี้ยได้ยินอัน Love Supreme นี่ก็กี้พี่โอก็มานั่งอธิบายมันก็เป็น Love Supreme มันเป็นบทเพลงที่มีสี่ช่วงใช่ไหม
อืม
ก็มันสี่เฟรมอะไรเงี้ยดูแล้วพอพี่โออธิบายมันก็เออมันก็ได้ยินเสียงที่แบบ
อืม
เชื่อมโยงกันไปแต่ละอันจนสุดท้ายมันก็ไปเป็นบทสวดที่มันสว่างไสวอะไรเงี้ย cool jazz เออ
ครูจะ
cool jazz นี่ก็เออมันก็สีสันมันก็สดใส
อืม
หวาน มันก็เหมือน cool jazz ที่แบบเพลงมัน ลื่นลมอะไรเงี้ยอืมเออมันก็มีนะมันก็มีเสียงที่ได้ยินมาอืมเวลาดูดูดูอะไรเงี้ยครับ
ก็ผมชื่อประกิต กอบกิจวัฒนานะครับจริง คือครั้งแรกที่ผมรู้จักพี่โอเนี่ยต้องบอกเลยว่า รู้จักผ่านหนังสือหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อว่าหนังสือชื่อว่าผีเพลง นะครับจริงๆผมคิดว่าไอ้หนังสือผีเพลงเนี่ย ที่เขียนโดยสิเหร่เนี่ยสิเหร่ที่เป็นนามปากกาของพี่โอเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญสำหรับผมเนาะ คือมันเป็นครั้งแรกที่มันหนังสือมันเปิดโลก โลกของดนตรีให้กับเราอะจริงๆหนังสือเล่มนี้มันทำหน้าที่หลายๆเรื่องเนาะว่า เฮ้ยมันพูดถึงแรงบันดาลใจของศิลปิน แล้วก็ยังพูดถึงความหมายของเพลง ที่ มีบทบาทสำคัญในการเขาเรียกนะต่อต้านสงครามเวียดนามนะครับ แล้วก็ ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะคือพี่โอค่อนข้างจะเรียบเรียงเขาเรียกนะนักดนตรีที่เขาเรียกมีความหลากหลายนะฮะตั้งแต่เขาเรียกนะตั้งแต่ rock and roll บลูไปจนถึงโฟล์ก
อืม
แล้วก็รวมไปถึงเรเก้
อืม
นะครับจริงๆมันก็ครอบคลุม ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจผมเยอะมากๆทำให้รู้จักตัวตนของพี่โอด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าไอ้การทำงานศิลปะที่มันในเชิงเคลื่อนไหวอะที่มันติดตัวผมมาจนถึงทุกวันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากหนังสือเหล่านี้ด้วยนะ
อืม อืมอืม
คืออย่างที่บอกว่ามันมันศิลปะมันไม่ได้ยืนของมันลอยๆถูกไหมฮะจริงๆศิลปะมันยืนอยู่บนความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคม แล้วก็การการเปลี่ยนแปลงใน ในโลกนี้พูดง่ายๆนะครับ
กับพี่โอในมุมมองของความเป็นศิลปินที่ทำงาน painting นะฮะพี่แมวได้เห็นเคยได้เห็นมาก่อนไหม
คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่เคยได้เห็นนะครับคือจริงๆผมก็นึกว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนที่เขียน หนังสืออย่างเดียว
อ่า
นะครับแต่ผมคิดว่าโชคดีอันหนึ่งที่ตอนหลังเนี่ย ผมว่าเราได้มารู้จักกันใน Facebook เนาะ คือจริงๆ Facebook เนี่ยผมว่ามันเป็นที่ ที่เขาเรียกนะที่ได้โชว์งานความคิดของใครหลายๆคนเนาะ มันก็เป็นครั้งแรกที่ผมแบบ ได้เห็นงานของพี่โอเนี่ยผ่านไอ้โซเชียลแพลตฟอร์มพวกเนี้ยนะครับเริ่มเห็นใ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 นหลายๆชิ้นที่พี่โอเริ่มเผยแพร่นะครับแล้วก็เห็นการคลี่คลาย การคลี่คลายการทำการคลี่คลายตัวเองในการทำงานของพี่โอเนี่ย ผ่าน ผ่านไอ้ไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยในผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาหลายปีอยู่นะครับ
อืม
คือเอาเอาจริงๆนะผมเนี่ยโคตรแฟนคลับ
อ่า
งานพี่โอเลยเพราะว่าหนึ่งผมคิดว่างานของพี่โอเนี่ยมันมีความผสมผสานในเรื่องของ
อ่าฮะ
เขาเรียกอะไรฮะว่าผมผมคิดว่าสิ่งที่พี่โอเขียนเนี่ยมัน มันมันสะท้อนจากเรื่องการทำงานการฟังเพลงของพี่โอเนี่ยแหละ
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าส่วนหนึ่งของพี่โอเนี่ยในเรื่องของเพลงบทเพลงแล้วเนี่ยผมว่างานหลายๆชิ้นของพี่โอเนี่ยก็แสดงถึงบรรยากาศของสังคมไทย
อ่าอ่า
นะครับที่มีต่อต่อตัวศิลปินเอง
อืม
นะครับโดยโดยเฉพาะมุมที่สะท้อนในในหลายๆเรื่องที่เรื่องของ ของการต่อสู้ของเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจ
อืม อืม
นะครับจริงๆทั้งสองอันเนี่ยไม่ว่าจะทั้งจากดนตรีหรือทั้งจากไอ้สภาพสังคมที่มันมันอยู่รายรอบตัวพี่โอสายทอดสายทอดออกมาบอกว่ามันกลมกลืนเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ
อืม
ไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบของ abstract ก็ดีหรือ semi abstract ก็ดีหรือแม้กระทั่ง
อืม
อาจจะไม่ได้ถึงกับเรียกว่าเป็น realistic นะ
เป็น figurative
แต่ เออเป็นงาน figurative อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันมีความผสมผสานอะไรบางอย่างอยู่ คือในฐานะคนฟังเพลงนะ
อ่า
ผมว่า แจ๊สมัน มันเท่ากับไลฟ์อะมันมันคือชีวิตนะ
อืม
ทีนี้ผมคิดว่าสิ่งที่พี่โอถ่ายทอดมาในหลายๆชิ้นเนาะผ่านหลายๆงาน ผมว่ามันไม่ได้เกิดโดยบังเอิญเนาะ
อืม
มันเกิดมาจากประสบการณ์ของเขาเรียกนะของชีวิต
อืม
เกิดมาจากประสบการณ์ของเขาเรียกนะมุมมองที่มีต่อชีวิต แล้วก็ expression มันออกมานะครับ
อืม
จริงๆในหลายๆงานเนี่ยผมว่าถ้าเราพิจารณาดูจริงๆอ่ะมันมันมีมันมีเงาสะท้อนของความคิดของพี่โออยู่ในในในชิ้นงาน
อืม
ในในในหลายๆชิ้นเลย
อืม
นะครับ